<laughs>
นี่
เนี่ยโห
นี่หนูก็ถูกหวยเหมือนกันแหละ
เห็นแม่ครัว เห็นแม่ครัวแล้ว
ไอ้น้อยก็ได้สองหมื่นเนี่ยถูกหวยเนี่ย
เดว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 
<laughs> ขมแมวกันไว้นะขมแมวกันไว้
เอาไหมเอาถ่ายรูปก็แมวเลย
แมวยังไงก็ไม่ แมวยังไงก็ไม่ไม่ไม่ลง
เอ้ยอย่างนี้แหละเซ็กซี่ อือหือ เดี๋ยวนะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ ตามสัญญา บางคนโชคดี และบางคนมี
หน่อยๆก็พอ
เออ
โชค
ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยๆทำเพิ่มใหม่
ใช่ใช่
เพราะหิวข้าวแล้วไม่ได้กิน อ่ะเอาไปกินข้าวเลย
ไปสิเข้าไปเลยข้าวผัดพี่เย็นหมดแล้วนะ
ปลาช่อน
เจอปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ
อืม
น้ำยากะทิแต่หนูไม่ทำให้
น้ำยา น้ำยาคุณนิด
หนูไม่ค่อยรับทำมัน
อืม
แต่แหนมเมืองยังไม่ได้เอาออกมานะ
อันนั้นอะไรล่ะ
พี่ว่าอะไรนะเนี่ยผัดผัดชาเป็ด
ผัดชากบผัดชาเป็ด
โอ
แล้วก็ป้ลาทอดปลาเค็ม
กุ้งอบวุ้นเส้น นี้นี้น่องไก่
พี่ดาชิม
อบ
อ่ะเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
ข้าวผัด ผลไม้
เป็นมื้อเช้าของคนที่มาใหม่ แต่ว่าเป็นหนุ่มหนีความแออัดและเสียงดังออกมาอยู่หน้าบ้านค่ะ กินกันไปคุยกันไปไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันนักหนา แต่ที่รู้คืออาหารอร่อยมากๆทุกอย่าง หลังจากกินเสร็จก็แยกห้องกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ผู้หญิงเข้าห้องนอน ผู้ชายอยู่หน้าบ้าน
เอาตกไปแล้วอ่ะ
เมื่อใกล้เวลาเย็น
เมื่อ
นะพี่
แล้วนะคะแม่ครัวก็เป็นห่วง
แฝดนะเดี๋ยวไม่หมด อ๋อค่อยปอกใหม่
เพราะจะมีบางคน
คู่แฝด
ต้องรีบกลับบ้าน ก็เลยออกมาจัดสลัดมื้อเย็น
พระอาทิตย์จมไปแล้วอ่ะ
ให้ แล้วก็มีการหามุมถ่ายรูป
พี่อ้วนไป
เออ
ตามประสาคนสวย
กลัวกลัวสู้เขาไม่ได้สิท่า ใช่ สองร้อยกว่าบาท
อืมถูกจังเลย
ออกมาหน้าบ้านตอนเย็นเนี้
ยังถูกอ่ะ
ใช่ไหมว่าหนูสั่งไม่เป็น
ยนะคะอากาศดีลมพัดเฉื่อยฉิว แล้วก็ท้องฟ้ามีสีสวยงาม เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้ตกค่ะ
เห็นไหมน่ะ หรือพายุจะมาวะ
คนนี้เจ้าของสูตรน้ำสลัดรสแซ่บนะคะ
ไม่เลิกเลย
ทำเสร็จก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย
บอกให้อยู่กับปัจจุบัน
สีมันสวยจริงๆว่ะ
ไม่มีใครกินแล้วผู้ชายไม่กิน
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ผู้ชายไม่นั่งเล่นไม่ยืนเลย
พี่อ้วนฟ้ามันสวย <laughs> สวยมาก เข้ม เข้ม เข้ม
มีความเร็วไหม
เอาอะไรอะไรพี่ดาพี่ดาแค่ไฟห้างดีเนาะ ถ่ายก็ถ่ายไฟ
เขาเขาชำนาญอันนั้นเขาชำนาญ
เออเราไฟอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยจะด่าง
ที่มันมันเป็นเหมือนฝักบัว
เออมันทั่วดีอ่ะ พี่อ๋อกินเลยไหม อิ่มอิ่มไม่ได้ นี่แม่กินตรงนี้ค่ะ
พอค่ำนะคะเราก็เข้ามาในบ้าน พวกผู้ชายก็นั่งดื่มแล้วก็ร้องเพลงกัน ตามประสาค่ะความสุขของใครของมันไขว่คว้ากันเอาเอง
มันจะไปบ้านแล้วมันยังห่วงไพ่มันนะบอกเก็บเก็บไว้ไว้กูด้วยนะเลย รอด มันจะเรียกกูบอกเก็บไพ่กูด้วยนะ เก็บเก็บไพ่กูด้วยนะ
เรานั่งโอเอดู เหตุการณ์จนประมาณสามทุ่มนะคะก็ ชวนลูก ลงกลับไปอาบน้ำกินยาประจำ เราตื่นมาตอนแปดนาฬิกาปรากฏว่าทุกคนเขาเตรียมอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ แกทำอย่างนี้จะชุบไม่กินนะจะชุบสั่งปิดร้านเลยนะเนี่ย แล้วชุบเขาเป็นไอ้นี่นะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วเนี่ย พอเห็นผมเส้นหนึ่งหยุดร้านไปเลยอาทิตย์นึง
เลยไม่ต้อง
แหม
มันก็มากับผักล้าง
ฉันดีใจมากเลยเนี่ยให้ฉันหยุดครัวเนี่ยเป็นครัวแล้วอะ ตลกละตลกละ แล้วถามคำหนึ่งแกจะกินไหมเนี่ย โอ้โห
ทำอาหารไปแซวกันไปก็ได้ ฟังเสียงหัวเราะไปด้วย ครื้นเครงตลอดเวลาค่ะ
น่าเกลียดขนาดนี้วะ
ตอนนี้เราก็ได้เห็นแม่ครัว เอกนะคะกำลัง ห่อสลัดโลให้เรา รับประทานกันมื้อเช้า นี่เป็นครั้งแรกที่เราเคยเห็น ได้แต่ซื้อกินมาหลายต่อหลายกล่องแล้วนะคะ
น้ำเปียกเลย
นี่ ด้วยการเอาแป้งจุ่มน้ำเหมือนเรากิน แหนมเนืองนะคะเป็นแป้งแผ่นใสๆพอจุ่มน้ำแล้วมันก็จะนิ่มๆเอาผักรองแล้วก็ใส่ วัตถุดิบลงไปที่เห็นก็มีหมูยอ ผักกาดแก้ว แล้วก็ปูอัด ค่ะ
มันแข็งนะผักเนี่ยมันไม่ขาดพี่ว่าจะกินขนมจีนไหมขนมจีนอุ่น
พอใส่ สารพัด สิ่งมีประโยชน์ลงไปแล้วนะคะก็ พยายามม้วนห่อ
ไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องคนที่มีความชำนาญแล้วก็ใจเย็น เราก็ยืนดูอยู่นี่
เดี๋ยวรอให้แต่นุ่นฟัง
พอเราเขาห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็น
รอให้แต่คนฟังรู้ส่งแล้วด้วยจะส่งส่งให้พี่อ้วนฟัง
อ่าเป็นท่อนกลมๆโดยให้
เดี๋ยวแกหาว่าเราทะลึ่ง
ผักกาด ใบผักกาดสวยๆเนี่ย
ไม่ปกติไม่ทะลึ่งเลยมั้ง
โผล่ยื่นออกมาข้างนอก
ไม่ทะลึ่งเลยปกติอ่ะ
นิดหน่อยนะคะ
เนาะพี่อ้วนเนาะมันไม่ทะลึ่งหรอก
เป็นศิลปะแล้วก็สวยงาม
มันเรียบร้อยไง เออตาพักพวก
เมื่อห่อได้ที่แล้วก็จะตัดครึ่งตรงกลาง
แหมลามกวันนี้จิตแจ่มใส
ก็จะได้ สลัดโลเป็นสองชิ้น เป็นด้านเรียบ
โอ้อันนี้มีทั้งหมูยอมีทั้งปูอัด
ด้านหนึ่ง แล้วก็เป็นด้านที่มี ความโค้งมนของใบผักกาดแก้ว
เสื้อที่เราใส่เมื่อวานมันมันมันใส่น่าเกลียด
อีก ด้านหนึ่ง
อะไรวะเวลาที่กินตัวเล็กๆผอม
เนี่ยค่ะอันนี้ กำลังพยายาม
เนี่ยดูพุง
ๆเห็นเห็นหมดเลย
ห่อให้แน่นนะคะ
เห็นพุงเลย
เห็นเนื้อหนังเราแหละมันติดอ่ะ
จับให้
อะไรเสื้อสีเขียวอ่ะ
กระชับที่สุด
มันก็สวยอ่ะ
มันก็สวยดีแต่พูดถึงถ้าเราใส่แบบกลางคืนอย่างเงี้ย
แต่ได้ ไม่มีปัญหา ใส่ได้ เราจะไปคิดมาก
พอเรียบร้อยแล้วก็ใช้มีดคมๆค่ะ ตัดครึ่งเลย เอาไปจัดใส่จาน สวยงาม
พอละ
ตอนนี้ปริมาณมากพอสมควรแล้วนะคะ ก็สรุปว่าเราจะพอแค่นี้ เตรียมที่จะยกเสิร์ฟ แล้วบังเอิญตัวเองก็ผัดข้าวผัดสับปะรดขึ้นมาเพิ่มด้วยอีกหนึ่งจานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูอาหารสำหรับเช้านี้ นำโดยสาวๆแม่ครัวค่ะ
<laughs> โอ้โห วันนี้แซ่บกันหมดเลยอ่ะ
นี่เอียงเอียงหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์หน่อยที
เอียงเอียงหน่อยค่ะ เอียงนิดเอียงนิด
อ่า อันนี้อะไรคะเนี่ย
สลัดค่ะ
อันนี้สลัดค่ะ
อันนี้ข้าวผัดค่
โอ้
นี่แห
ะ
ค่ะค่ะ
นมเนียงค่ะทานไหมคะ
แหนมเนียงนะคะ โอ้ ของโปรดนะจ๊ะ
สลัดอะไรคะพี่อ้วนสลัดโลค่ะ
เอา อันนั้นอะไรคะ
สลัดโลค่ะ
แน่ ต้องรอให้เพื่อนบอกนักเรียนคนนี้ <laughs> อ่า สวยชาไหมคะ แซ่บพอกับอาหาร มาเลย
โอเค
<laughs> ไป
โอ้ยอย่ามาแหกกันมา
พี่ชูมาได้ถูกไป
เดี๋ยวพี่ใส่ก่อน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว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 แหม่นึกว่าจะอำอ่า อืม เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆ
เบื่อพวกสร้างภาพ
อ่ะพี่ชุบป้อนพี่อ้วนหน่อย
ไม่เอาเราไม่สร้าง
หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปเที่ยววัดกันค่ะ วัดแรกเลยที่เราไปนะคะ ก็ใกล้ที่สุดก็คือวัดเชิงท่า นี่ค่ะ เข้าไปข้างในวัดนี้นะคะ เป็นวัดที่เด็กชายศิลป์หรือนายศิลป์หรือพระเจ้าตากสินนะคะ มาศึกษาหาความรู้โดยการ บวชเป็นสามเณรแล้วก็เป็นพระภิกษุอยู่ที่นี่ เล่าเรียนวิชาต่างๆ จำพรรษาอยู่ที่นี่เลย
ไว้ ไว้นี่ก่อน ไว้นี่เลยก่อน
เขาให้จุดธูปเทียนอยู่ด้านนอกนะคะ อุโบสถ แล้วถึงจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ได้ ซึ่งตัวเองอ่า ถือโอกาสที่คนอื่นยังอยู่ข้างนอก รีบเดินเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ยังไม่มีคน เพื่อไปสวดมนต์ ตามตัวหนังสือที่เขาได้ เขียนบอกเอาไว้ หลังจากนั้นก็มี คณะพรรคพวกนะคะ ค่อยๆทยอยเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อพระประธาน จนครบทุกคน มีการเก็บภาพเป็นที่ระลึก ตามธรรมเนียมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยู่หลัง
เรียกพี่ชนพี่ชนพี่ชู
อยู่เบื้องหลัง
พี่ชน
มา เร็วปวดเท้า
ยังไม่เคยเข้ามาเลย หลวงพ่ออยู่ตรงนั้นนะ ฝั่งตรงข้ามเขตการศึกษาครับ ทำบุญยังไง
แล้วแต่ มันก็ทำไม่ต้องบอก
ครับใช่ อ๋อ มันใหม่ก็เด่น อืม อ่าเคยเคยเคยเข้าไปเที่ยวครับ บ้านใหม่หางกระเบน
ตามไก่ไปเร็ว <laughs> สาวเกาหลีสวย
ไม่เข้าใจอะว่าสมัยก่อนนะพระปรางเล็กปรางน้อยมีไว้ทำอะไร
เก็บอัฐิ
ฮะ
เป็นสัญลักษณ์ของวัดพี่ พระปรางเนี่ยมันจะเป็นพระ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปรางเล็กปรางน้อยเนี่ย
ถ่ายได้ถ่ายไปนะครับ
ก็เป็นบริวารไง
มายูทูบ
แล้วก็เป็น
สร้างไว้
เป็นบริวารของของปางใหญ่ มันก็เป็น คือเมื่อมีเหมือนเจดีย์ประธาน
น้อย
แล้วก็จะมีเจดีย์ลาย
ต้องมีลูกมือ
อ่าพระปราง
ผมก็เป็นลูกมือเขา
พระปรางก็เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือพระปรางประธาน
พี่พี่โรดก็เป็นลูกมือ
เออใช่อาจารย์
อ่า อันนี้พระปรางประธาน แล้วอันนี้เป็นวิหาร เนี่ย เป็น
อืม
ไม่ทำไมทำไมแคบนะไม่เข้าใจ
วิหาร แล้วต่อไปก็คือเป็นพระอุโบสถ
ทำไมเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม
อันนี้เก็บมุมได้อยู่
แล้ว
เอา ไปแล้วครับไปที่วัดเลย
ในใน ในเจดีย์พวกนี้เหรอคะ บางครั้งอาจจะมีสมบัติด้วย ที่มันถูกขุดเจาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ทันโจรหรอกเนาะ อ่า กรมศิลป์
โจรก็คือเจ้าหน้าที่นะ
<laughs>
เนี่ยผมก็ยังไม่เคยเข้า คราวนี้เปิดด้วย
ไม่ไม่ เราเคยเข้าอันเนี้ย โบสถ์เนี้ย
เหรอ
ใช่ อันนี้วิหารเราก็เคยขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปถ่ายได้เลยครับ
ขึ้น ขึ้นไปไหว้พระได้ด้วย
อ่าขึ้นไปโชว์
เอามาโบสถ์ก่อนจิม
เฮ้ย นี่สั่งให้ลูกน้องถ่ายอย่างเดียว ให้พี่โจรเป็นลูกน้องนะ
เนี่ย
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นโบสถ์สมัยอยุธยา เพราะว่าจะเป็นตกท้องเรือ
เอาแล้วแล้วพี่เจ๊กอ่ะ
พี่แจ็คเขาไหว้แล้วแม่คนอิม
โทรศัพท์ก็แบตหมดเกลี้ยงเลย
เนี่ย อายุหลายร้อยปีเลย ใช่
ศึกษาประวัติศาสตร์ครับ
เขาก็ ทีมนี้มีสาวเกาหลีนะคะ กับหนุ่มเกาหลีมาด้วย
ไม่
นี่ห่าวนี่ห่าว
ถ่ายไปเรื่อยนะ
<laughs> อะไรวะเหี้ย
ถ่ายวิดีโอวิดีโอ
หนีไว้หนีเห่า
อันนี้วัดอะไรเหรอ
อันเนี้ย
เนี่ยผมยังไม่รู้
วัดเชิงท่า
เออก็ยังว่าอยู่เอ้ยเคยมานะจำอีตรงนั้นได้
เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของพญาตากฮะ
อ๋อนี่นี่
โตที่นี่ฮะ
ฮะ มะม่วงหาวไหม
ทำไมลูกมันเหลืองๆอ่ะไม่ไม่ลูกสีส้มอ่ะ
ใช่ นี่ไง
แต่ละคนแต่ละคน
ลูกก็ต้อง
โอยนั่งก็โอย
เย็นนะในโบสถ์เย็น แล้วก็เลยทั้งเสียค่าติปทั้งเสีย
ออกทางนี้ได้เลยนะครับ
ค่านวด
ออกไปเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
เดี๋ยวโทรศัพท์มาไงลืม
อืม
นี่ไป
ไปถ้าจะไปอ่ะ ต้องไปเย็นๆหน่อย แดดร่มลมตก แล้วมันจะน่าเดินพี่
ถ้ามาอย่างนี้มันร้อนไง
ไอ้ของหนูนะพี่เขามานวดหนูนะหาพี่โรดเลยน้อยดิเขานวดดีจริง
เหรอ
วันหลังไป
พี่
อะไรก็ไม่หาย
เดี๋ยวทีนี้
อืม
กายภาพก็ไม่หาย
ไปอย่างเงี้ย
ไปหาหมอแบบ
ทีนี้พี่อ้อยเดี๋ยวแกมารับ
แต่พี่พี่รอดพี่รอดว่าไอ้พี่ตุ๋ยเขานวดดีไหมพี่โอ๋ยังอยากนวดเลย
นวดดี
แต่ก่อนพี่อ้อยแกไหล
นวดแบบรักษาอาการ
อืม ตอนเนี้ยหนูอ่ะเป็นที่สะโพก เขาเรียกอะไรนะสลักเพชรเหรอ
อ่า
เพชรมันจุ่ม
ใช่ใช่
อ่าเรียกว่ากระดูกทับเส้นประสาท
เมื่อก่อนจะเป็นตอนนอน
ออกจากวัดเชิงท่านะคะก็นั่งรถมาต่อที่วัดหน้าพระเมรุค่ะ และจากวัดหน้าพระเมรุก็ไปยังวัดอินทาราม วัดซึ่งหลายๆคนนะคะอยากที่จะมา กราบสักการะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์ ผู้คนก็ มีมากพอสมควร พวกเราก็ไปนำหนังสือนะคะมาสวดมนต์อยู่ด้านนอกก่อน วัดนี้ตัวเราเองมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่า ชาวคณะยังไม่เคยมา ก็เลยพามา ที่วัดอินทารามเนี่ยนะคะจะมี คณะเจ้าหน้าที่เนี่ยใน หลายๆจุดคอยอธิบายขั้นตอนการ เข้าโบสถ์สักการะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้ความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ที่มาเยี่ยมชม อย่างดีเลยค่ะ บริเวณรอบๆตัววัดนะคะที่มีความสวยงามนะคะตอนนี้คณะของเราก็กำลังก้มหน้าก้มตา อ่านบทสวดที่ทางวัดจัดเตรียมเอาไว้นะคะ อย่างขมักเขม้นเลย
ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวัดอินทารามแห่งนี้เจ้ากรรมนายเวรเจ้
ใครอ่านจบแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเข้าไปในโบสถ์ คนไหนยังอ่านไม่จบก็อ่านต่อไปค่ะ เรากับลูกก็ค่อยๆอ่านไปทีละตัวทีละตัว ค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งคนนะคะ เพื่อนๆนำหน้ากันไปแล้ว ขณะที่เราเดินเข้าผ่านซุ้มประตูโบสถ์นะคะ ก็จะมี กลุ่มคนที่ออกมาจากโบสถ์เนี่ยค่ะ ก็ต้องมายืนภายใต้ ซุ้ม เพราะว่าจะมียันเขียนเอาไว้ด้านล่าง ก็จะมีการทำพิธีก่อนออกจากโบสถ์อีกด้วย ตอนนี้เราก็ เตรียมเข้าโบสถ์
ธูปเทียนนะครับ จุดรวมกันได้เลย ไม่ต้องแกะออกจากกันนะครับ ไม่ต้องแกะออกจากกันนะ
เดินเลยนะครับกราบพระประธานเสร็จแล้วนะครับให้ขอพรหลวงพ่อธรรมจักรทางด้านซ้ายมือนะครับ เดินได้เลยนะท่านใดที่จะเจิมนะครับเสริมดวงเสริมบารมีนะครับลงหน้าหน้าทองท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านเป็นองค์เจิมนะครับรับบัตรคิวได้เลยนะครับผมนะ แล้วไปนั่งรอด้านขวามือนะครับเชิญได้เลย ขอพรหลวงพ่อธรรมจักรแล้วนะครับร่วมทำบุญถวายท่านนะเป็นพุทธบูชาในไตรมาสนี้นะครับ เขียนชื่อนามสกุลฝากไว้ที่ก้อนทองนะครับผมร่วมทำบุญกันก้อนละหนึ่งร้อยบาท เราจะนำก้อนทองที่มีชื่อนามสกุลท่านนะครับไปหล่อองค์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดจุดศูนย์ น นะครับเชิญได้เลยนะ เป็นบุญใหญ่นะครับผมปัจจัยไปใส่ตะข้องด้านหน้านะครับทำอะไรก็ได้คล่องๆการงานคล่องการเงินคล่องค้าขายคล่องนะครับเชิญได้เลยร่วมทำบุญกันนะ ถ้าการเงินขัดข้องไปยกตะข้องมาได้เลย
เรานั่งขอพรต่อหลวงพ่อพระประธานเกี่ยวกับสุขภาพของลูกชายนะคะ ขอให้เขาหายป่วยในเร็ววัน แล้วก็บอกให้เขาขอเองด้วย จากนั้นเราก็ไปเข้าคิวต่อแถวเพื่อ ไปกราบขอพรหลวงพ่อ ธรรมจักรด้วย
ได้ครับได้ครับเอาเลข เอาเลข เอาเลข ครับผมโอเคครับไม่เป็นไรครับผมเชิญได้เลยนะ ขอพรหลวงพ่อธรรมจักรเสร็จแล้วนะครับท่านใดที่จะเจิมเสริมดวงเสริมบารมีนะครับลงหน้าหน้าทองนะครับเชิญได้เลยนะ
นี่ถึงคิวของน้องสาวขึ้นไปก่อนนะคะ
รับบัตรคิวจากรูปหล่อด้านซ้ายมือนะครับผม แล้วมานั่งรอได้เลยนะที่ใดติดทองอยู่ด้านนอกนะครับ
นี่ต่อด้วย น้องน้อยของพี่โลดนี่ค่ะ อันนี้น้องนิด ของพี่เจคค่ะ
เจอไหมครับ ปิดท้องด้านนอกครับด้านในไม่ปิดนะ
อันนี้เป็นตัวเราเอง
แต่ละภาคติดครับ
เราขอให้ มี โชค ทรัพย์สองเท้าดีๆให้กับลูกชายค่ะ ขอให้ลูกชายได้พบเจอ โชคดีนะคะ
พนมมือนะ
กับคน
ขอให้เจอคนดีๆมาอยู่ด้วย
แต่หน้าผากติดเลย
และก็
ขอให้มีเพื่อนเป็นประจำ
บอกให้เขาขอจะได้มีเพื่อนไม่เหงา
อ่ะมา
หลวงพ่อธรรมจักรนี่จะให้เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะออกจากวัดนะคะ อดหันไปมองหลวงพ่อที่ มี เหมือนพระนอนที่เห็นด้านขวานะคะ ตอนที่เรามาต่อเที่ยว ก่อนหน้านี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่มารอบนี้เสร็จเรียบร้อย เมื่อถึงประตูซุ้ม ซุ้มก่อนเข้านะคะ ก็จะมีเด็ก มาบอกให้เราพูดตาม เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนที่เข้ามาในวัดนี้แล้ว ก็ให้กลับไปเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี ของ คนที่มีความทุกข์อยู่ในใจ เมื่อออกจากวัดนี้ไปแล้วนะคะ ตามจุดมุ่งหมายของเราคือเราจะไปวัด พระญาตินะคะ พระญาติการาม อีกหนึ่งวัด ซึ่งเป็นวัดที่ มีความมุ่งมั่นที่จะไป กราบนมัสการหลวงพ่อกลั่นค่ะ ของคุณพี่เจษนะคะ ที่มีความเคารพศรัทธา แต่ว่า พอเราออกจากวัดนี้ไป เราก็ไม่ได้เข้าตามเข้าไปบันทึกภาพค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยแบตอีกเครื่องหนึ่งก็หมดพอดีนะคะ ก็มีภาพวัดสุดท้ายแค่วัดอินทาราม แล้วต่อจากนั้นนะคะ เราก็ออกจากวัดพญาตเราก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
พี่ชุบดูเคาะแคกใช่ไหม
ใกล้ๆวัดพญาตนั่นแหละค่ะ
คุณนายใส่แว่น เธอไออ้อ หนูอะไม่หนูเคยไปกินร้านข้าง
ครับ เปื่อยเปื่อยเปื่อย
ๆของฉัน
ต้มยำ
เดี๋ยวเวลาเขามาส่งสั่งเพิ่มเลย
เส้นเล็กเอาเอาแห้งเส้นเล็กอีก
เพิ่มจ้ะ
เพิ่ม
เส้นเล็กแห้งหมูนะคะ
หมูหมู
ได้เวลา
มากินข้าวเลย
เอาเลยรองเท้าคุณรองเท้า
พรุ่งนี้มาเอา
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มาเอาพรุ่งนี้มาเอา
เดี๋ยวพี่บอกว่าปวดหัวจังเลย
เออเริ่มจากไอ้นิดลืมลืมเครื่องสำอางพี่โรดลืมเสื้อคลุมลืมเสื้อคลุมเอ้ยลืมรองลืมรองเท้า
เหมือนต่างชาตินะเว้ย ตัวเองเหมือนเกาหลี พี่เขาเหมือนฝรั่ง
มาอยู่ด้วยกันได้ไงเนาะ
เออ
ถ้าเป็นลาวดำๆแบบคือโอเคอยู่นะ
เฮ้ยแต่สวยหล่อพอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าผ่านไม่ทางแก่งคอยก็แวะเที่ยวเด้อ
แน่นอนแน่นอน
พี่อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่านี่ก็หิ้วหม้อไปหิ้วหม้อ
หิ้วอีไปหิ้วอีไป
มีหม้ออยู่อะไรหัวเลยนะหิ้วหม้อไปหิ้วหม้อมา
ถอดหมอเลย
โอ้ยพี่พี่เหงาแน่เลย
ตั้งโปรแกรมเลยนะ